จังหวัดพิจิตรเองค่ะก็ได้มีการจัดงานวันดินโลกเพื่อที่จะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่สถานีพัฒนาที่ดินอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะนายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านได้เป็นประธานงานวันดินโลกเพื่อที่จะสร้างการรับรู้ด้านการอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาทรัพยากรดินเนื่องในวันดินโลก ห้า ธันวานะคะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเป็นการเผยแพร่พระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาทรัพยากรดินเพื่อการเกษตรของพระองค์ท่านด้วยค่ะ
ภายในงานนะคะมีการมอบประกาศนียบัตรเกษตรกรต้นแบบด้านการพัฒนาที่ดิน นิทรรศการองค์ความรู้การใช้เทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดิน นิทรรศการสาธิตการใช้เทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดิน การจัดแสดงผลิตภัณฑ์พืชผลทางการเกษตร อาทิ ผักปลอดภัยของกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ หมวกจักสานจากใบหญ้าแฝก น้ำส้มควันไม้ไล่แมลง ข้าวกขสี่สาม รวมทั้งกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของหมอดินอาสา นิทรรศการด้านการเกษตรจากกอรมน การสาธิตเทคโนโลยีชีวภาพด้านการพัฒนาที่ดินอีกด้วยค่ะ